อยากรู้ไหมว่าเครื่องตัดพลาสม่าดีกว่าตัดแก๊สยังไง เดี๋ยวเราไปชมกัน สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตู้ตัดพลาสม่า KOVET CUT สี่สิบ S ก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อดีของตู้ตัดพลาสม่า สี่สิบ S กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง คุณสมบัติของพลาสม่า CUT สี่สิบ S หนึ่ง ตัดโลหะได้ทุกชนิด สอง ตัดงานได้เร็วเรียบสวย สาม ใช้งานง่าย มือใหม่ก็สามารถใช้ได้ สี่ เป็นอันตรายน้อยกว่าเครื่องตัดแก๊สแบบเก่าครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวและการใช้งานจริงกันไปเลย Let's go เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตู้พลาสม่า CUT สี่สิบ S ที่เราได้ทำการรีวิวและทำการทดสอบให้กับท่านที่ได้ชมกันไปแล้ว คุณสมบัติของตู้ตัดพลาสม่าสามารถตัดได้เร็วเรียบสวย ถ้าท่านใดสนใจที่จะสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่แปะไว้ให้ วันนี้ผมก็ขอจบรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ